ชอบเล่นให้เดาไม่ออก พรพรรณ เกิดปราชญ์ให้สัมภาษณ์กับ The Spike สื่อของเกาหลีใต้เกี่ยวกับสไตล์การเล่น โดยเธอยอมรับว่าเล่นให้คู่แข่งเดาทางไม่ออก พร้อมแชร์งานอดิเรกที่ใช้แก้เครียดระหว่างเล่นวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ พรพรรณกล่าวว่าเราทำงานเกี่ยวกับวอลเลย์เราก็ต้องเครียดเรื่องวอลเลย์ส่วนมากเราไม่ค่อยเครียดเรื่องอื่น ถ้าถามว่าทำอะไรเวลาว่าง ถ้าอยู่ที่เกาหลีก็จะกินอะไรที่อร่อยๆและรู้สึกว่าช่วยให้รู้สึกดีขึ้น หรือว่าจะเป็นการดูหนังไปด้วยกินไปด้วย หรือมีกิจกรรมกับน้องที่เป็นล่าม แต่คิดว่า step ต่อไปถ้าเครียดมากกว่านี้จะต้องไปช้อปปิ้งต้องไปเดินนิดนึงเพื่อคลายเครียด กับคำถามที่ว่าสไตล์การเล่นของเราชอบแบบไหน ก็ตอบว่าชอบเล่นแบบที่ให้คนอื่นเดาทางไม่ออกว่าวันนี้จะเล่นแบบไหน ไม่ใช่แบบคนนี้มาปุ๊บรู้เลยว่าเราชอบจ่ายแบบนี้ จะให้เขาคิดไม่ออกว่าเราจะจ่ายคนไหนมากกว่า แต่ถ้าไปดูสถิติอาจจะบอกว่าเราจ่ายอเบอร์คอบบี้เยอะสุด แต่พอไปดูหน้างานจริงๆ มันก็ไม่ใช่ มันดูไม่ออกก็จะจ่ายได้หมด แต่ว่าการกระจายไปมันก็จะอยู่ที่ว่าบุคคลนั้นๆ จะสามารถทำแต้มได้หรือไม่ ถ้าถามว่าเล่นแบบไหนก็คือชอบเล่นแบบกระจายมากกว่า ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เข้าทำหน้าที่ของตัวเอง นอกจากนั้นชมพู่ยังกล่าวว่า ดีใจที่คนไทยมาติดตาม แล้วก็เวลาเขาติดตาม เขาก็ไม่ได้เชียร์แค่เรา เขาก็เชียร์ทั้งทีม ขอบคุณคนไทยมากที่มาเชียร์ก็รู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้น เพราะว่าเราอยู่ในต่างแดน อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ